รณีที่ลำพูนเนี่ยเขาทำปฏิทินล้านนาของอบจ.ลำพูน
ค่ะ อืม
หลายคนก็มองว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่ามันจะซ้ำรอยกับปฏิทินของสำนักงานประกันสังคมก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้ทางนายกอบจ.ลำพูนต้องชี้แจงเนี่ยไม่อยากจะให้โยงเป็นเรื่องของการเมืองด้วยนะครับติดตามพร้อมกันในคอลัมน์หมายเลขเจ็ดครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมขออนุญาตมารีวิวปฏิทินนะครับของอบจ.ลำพูนนะผมจะรีวิวสั้นๆเปิดให้ดูไวๆเลยนี่ว่ามีอะไรบ้าง จะมีวันดีวันเสียนะครับ เนี่ยเป็นของล้านนา
นี่เป็นคำรีวิวใน Facebook ของนายนรัศมินเทพมณี เลขานุการนายกอบจ.ลำพูน หลังเพจ Facebook หนึ่งตั้งคำถามถึงการจัดซื้อจัดจ้างทำปฏิทินล้านนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าอาจไม่คุ้มค่า นายนรัศมินยืนยันคุ้มค่าแน่นอนพิมพ์กระดาษอย่างดีสี่สี และมีปฏิทินล้านนาเพื่อให้ผู้สูงอายุดูได้ ราคาฉบับละ สิบสามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ทั้งหมด เก้าหมื่น ฉบับ
และถามว่า ปฏิทินอันเนี้ย ราคาเท่าไหร่ นะครับ งบประมาณในการจัดทำ ปฏิทินอันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งทำทั้งหมด เก้าหมื่น ฉบับนะครับ เก้าหมื่น ฉบับเนี่ยเอ๊ะลองมาคำนวณดูตกฉบับละ สิบสามบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับอันนี้คือความคุ้มค่าที่ปฏิทินอบจ.นะครับเป็นกระดาษอย่างดีพิมพ์สี่สีนะครับ
ด้านอบจ.ลำพูนโพสต์ชี้แจงยืนยันทำงานด้วยหลักธรรมาภิบาล โปร่งใสและรับผิดชอบต่อเงินภาษีของประชาชน มีขอบเขตการจ้างงานพิมพ์ เก้าหมื่น ฉบับ ขนาด สิบสามคูณยี่สิบ นิ้ว สี่แผ่น พับครึ่งเย็บมุมหลังคา สิบหก หน้า รวมปกหน้าหลัง ปกหน้าและปกหลังพิมพ์สี่สีกระดาษอาร์ตขนาดไม่น้อยกว่า สองร้อยสามสิบ แกรม เคลือบด้วยลามิเนตด้านเนื้อหาภายในพิมพ์สี่สีกระดาษอาร์ตขนาดไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรม และปกหน้าเจาะรูตาไก่ตรงกลางด้านล่างของกระดาษ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้จัดพิมพ์ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คอลัมน์หมายเลขเจ็ดตรวจสอบพบว่าการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงาน กิจกรรม โครงการตามภารกิจของอบจ.ลำพูนในรูปแบบปั๊กกะตืนล้านนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงนามสัญญาจ้างเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ระหว่างอบจ.ลำพูน โดยนายไพรัตน์ ยะสง่า รองนายกอบจ.ลำพูน รักษาราชการแทนนายกอบจ.ลำพูน ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง กับห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลการพิมพ์ สองพันสิบห้า เป็นผู้รับจ้าง โดยโครงการนี้อบจ.ลำพูนประกาศราคากลาง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท อ้างอิงแหล่งที่มาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเวลคัมพานี ห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลการพิมพ์ สองพันสิบห้า และบริษัทคาร์บคอนอินเตอร์บิสจำกัด ประกาศเชิญชวนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่ามีผู้ยื่นประสงค์เอกสารจัดซื้อจัดจ้างเพียงรายเดียว คือห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลการพิมพ์ สองพันสิบห้า ทำให้สามารถคว้างานโครงการนี้ไปด้วยวงเงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ต่ำกว่าราคากลาง สิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ น่าสังเกตว่าในสัญญาจ้างทำของไม่มีระบุว่าต้องจัดพิมพ์ปฏิทินกี่ชุด มีระบุเพียงวงเงินว่าจ้างเท่านั้น สำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลการพิมพ์ สองพันสิบห้า จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุนจดทะเบียน ห้าแสน บาท ประกอบกิจการสื่อสิ่งพิมพ์ มีรายได้ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขาดทุนกว่า สอง ล้านบาท ล่าสุดนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์นายกอบจ.ลำพูนระบุสตง.ขอให้ส่งเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างการทำปฏิทิน สาม ปีย้อนหลัง เพื่อนำไปตรวจสอบแล้ว คอลัมน์หมายเลข เจ็ด สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ